เงินทดแทนการขาดรายได้กรณีเราเจ็บป่วยก็สำคัญนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งอีกครั้งนะคะ ที่ Sabaijung Station คุยกันวันละนิด ชีวิตชิวๆค่ะ เมื่อ อี พี ก่อนเราได้คุยไปแล้วเรื่องสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันสังคมในกรณีที่เกิดเจ็บป่วยนะคะ ก็เป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลของมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ค่ะ คลิปนี้เราจะมาต่อเรื่องเงินชดเชย กรณีที่ลูกจ้างเนี่ยเกิดเจ็บป่วยหรือประสบอุบัติเหตุซึ่งไม่เกี่ยวกับการทำงาน ไม่ได้มีสาเหตุจากการทำงานนะคะ เมื่อเราไปรักษาแล้ว แล้วคุณหมอเขาให้เราหยุดพักงาน เพื่อพักฟื้นร่างกายหรือหยุดที่จะรักษางาน เราก็จะได้ มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินชดเชยจากประกันสังคมและจากนายจ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดเรื่องนี้กันนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ พี่ขอ ฝากให้ช่วยให้กำลังใจช่องสบายจังด้วยการกด subscribe ด้วยนะคะค่ะ ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเงินทดแทน ของประกันสังคมในกรณีที่ เราเจ็บป่วยหรือประสบอุบัติเหตุ ซึ่งอันนี้จะต้องไม่เกี่ยวกับ งานที่เราทำหรือผลจากงานที่เราทำนะคะ เพราะอันนั้นเนี่ยเราต้องไปเบิก จากอีกที่หนึ่งจะไม่เบิกจากกองทุนประกันสังคมนะคะ อันนี้คือการเจ็บป่วย หรือการได้รับอุบัติเหตุทั่วไปนะคะ ก็เราจะได้รับเงินทดแทนแบบนี้ค่ะ ไปดูกันเลย เงินทดแทนการขาดรายได้คืออะไร ก็คือในกรณีที่ลูกจ้างนะคะ เกิดการเจ็บป่วย หรือว่าได้รับอุบัติเหตุที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทำงาน แล้วเขาต้องไปรักษาตัวพบแพทย์ และแพทย์ก็ วินิจฉัยแล้ว แล้วก็ สั่งให้หยุดพักงานเพื่อรักษาโรคหรือ รักษาเหตุที่เกิดจากอุบัติเหตุนั้นๆนะคะ ก็ทำให้ลูกจ้างเนี่ยขาดรายได้ไป ประกันสังคมเขาก็ให้สิทธิ์ลูกจ้างที่ส่งประกันสังคมในมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ เนี่ย ให้ได้รับเงินทดแทนในช่วงที่ขาดงานไปนะคะ ซึ่งก็จะมีรายละเอียด ตามมาตรานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่มาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ก่อนนะคะ คือปกติการเป็นลูกจ้างเนี่ย ลูกจ้างประจำโดยทั่วไปเนี่ย ตามกฎหมายระบุไว้เลยว่า ให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะลาป่วยได้ไม่เกิน สามสิบ วันในหนึ่งปีนะคะ โดยที่ยังได้รับค่าจ้างอยู่เช่นเดิม แต่ในกรณีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกจ้างเกิดการเจ็บป่วย และหมอสั่งให้พักรักษาตัว นานกว่า สามสิบ วันนี่แหละค่ะ ประกันสังคมจะต้องเข้ามามีส่วน ในการที่จะ ช่วยเหลือในด้านของเงินทดแทนการขาดรายได้ค่ะ สำหรับมาตรา สามสิบสาม นะคะ ประกันสังคมเนี่ยเขาก็จะจ่ายเงินทดแทนการขาดรายได้ให้แบบนี้ค่ะ เขาจ่ายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง ซึ่งนำมาคำนวณเงิน สำหรับจ่ายประกันสังคมค่ะ เช่นถ้าเราจ่ายประกันสังคม เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็คือเงินสูงสุดแล้วล่ะที่นำมาคำนวณการจ่ายเงินสมทบ ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ ได้รับไป เก้าสิบ วันนะคะ ครั้งละ เก้าสิบ วันนะ และในหนึ่งปีเนี่ยจะรับได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ แต่กรณีที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรังเนี่ยก็สามารถจะรับได้ถึง รับเงินช่วยเหลือทดแทนตัวอันนี้นะคะ ได้ถึง สามร้อยหกสิบห้า วันในหนึ่งปีค่ะ แต่ต้องเป็นโรคเรื้อรังที่เขากำหนดนะคะ โรคเรื้อรังที่กำหนดไว้นะคะ ก็คือมะเร็ง โรคไตวายเรื้อรัง โรคเอดส์ค่ะ โรคหรืออาการบาดเจ็บของสมอง เส้นเลือดสมองหรือกระดูกสันหลังที่ทำให้เกิดอัมพาตนะคะ ภาวะแทรกซ้อนความผิดปกติของกระดูกหักค่ะ โรคอื่นๆที่ต้องรักษาตัวนาน ติดต่อกัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ หรือยังมีโรคเรื้อรังที่ต้องรักษาตัวนาน เอ่อ มากกว่านี้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถทำ ไม่สามารถที่จะมาทำงานได้นี่ก็ให้ยื่นเรื่องขอมติจากคณะกรรมการแพทย์ การขอเงินทดแทนการขาดรายได้เนี่ยเราต้องไปยื่นเรื่องที่ประกันสังคมนะคะ แล้วก็ต้องเตรียมเอกสารแบบนี้ค่ะ เอกสารของประกันสังคมแบบฟอร์ม สปส สองขีดศูนย์หนึ่ง ค่ะ ใบรับรองแพทย์ หนังสือรับรองจากนายจ้าง สำเนาบัตรประชาชน สถิติวันลา แล้วก็สำเนาสมุดบัญชีค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือแบบฟอร์ม สปส สองขีดศูนย์หนึ่ง ที่รับได้ที่ประกันสังคมนะคะ ทีนี้เรามาดูมาตรา สามสิบเก้า บ้าง ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท จากฐานที่เขาคำนวณคือ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ ทีนี้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็สามารถที่จะรับสิทธิ์เงินทดแทนการขาดรายได้ได้เช่นกันเลยค่ะ แต่ว่ามันมีความแตกต่างตรงที่ผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้า นี่ก็เป็นอาชีพอิสระไม่ได้มีนายจ้างนะคะ เพราะฉะนั้นความชัดเจนในเรื่องการประกอบอาชีพเนี่ยมันไม่เหมือนกับมาตรา สามสิบสาม นะคะ เพราะมาตรา สามสิบสาม มันมีนายจ้างมีองค์กรอะไรที่มันชัดเจน ทีนี้เขาจะเบิกได้นะคะในมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยเมื่อแพทย์ระบุว่าจะต้องหยุดพักรักษาตัวตั้งแต่ สาม วันขึ้นไปเลยค่ะ ก็เขาสามารถที่จะทำเรื่องเบิกกับประกันสังคมได้ละ โดยใช้แบบฟอร์มเดียวกับ มาตรา สามสิบสาม ละค่ะ แล้วก็ใช้ใบรับรองแพทย์ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาสมุดบัญชีเงินฝาก แล้วก็เอกสารอื่นๆ ที่ประกันสังคมเขาร้องขอ เอกสารที่เขาต้องการเพิ่มเติมก็จะเป็นเอกสารที่เกี่ยวกับอาชีพที่ทำอยู่อะค่ะ เช่นถ้าเป็น ผู้ประกอบการค้าขายนะคะ ก็จะต้องมีสัญญาเช่าแผงขายของใบเสร็จรับเงิน ใบเสร็จค่าเช่าแผง หรือถ้าเป็นกรณีทำงาน อย่างอื่นนะคะ เช่นทำไร่ทำ สวนดอกไม้ก็จะต้องมีเอกสารภาพถ่าย หรือมีอะไรที่แสดงให้เห็นว่าเราประกอบอาชีพอะไรอย่างชัดเจนค่ะ ทีนี้การเบิกเนี่ยก็จะเบิกจ่ายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินฐานที่เขาคำนวณเงินประกันนะคะ ก็คือเงินฐานอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาท เพราะฉะนั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองพันสี่ร้อย บาท เบิกได้ครั้งละไม่เกิน เก้าสิบ วัน และทั้งปีเนี่ยไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันค่ะ ก็จะคล้ายๆกับมาตรา สามสิบสาม นะคะ สรุปรวมๆแล้วมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเฮ้ยจ่ายง่ายนะ เวลาเราไปจ่ายประกันสังคม แต่เวลาเบิกมันเหมือนเบิกยาก ก็ด้วยลักษณะงานนะคะ ที่เราทำอ่ะ มันก็อาจจะต้องมีความชัดเจน ต้องระบุให้เขาเห็นชัดเจนค่ะ ถ้ามีอะไรก็ลองโทรไปที่เบอร์ หนึ่งห้าศูนย์หก นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืม Sabaijung Station ค่ะ